เสียงจากเพื่อนบ้านทีมชาติไทยใช้ตัวผู้เล่นชุดนี้ลงเล่นในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ แชมป์เก่าทีมชาติไทยเตรียมจะลงแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ทำให้แฟนบอลในย่านอาเซียนต่างแปลกใจกับการเรียกตัวผู้เล่นของทัพช้างศึกที่ไม่มีบรรดาผู้เล่นตัวเก่ามาติดทีมในครั้งนี้โดยแฟนบอลเพื่อนบ้านต่างพากันเรียกทีมชาติไทยชุดนี้ว่าทีมชุด บี เราไปดูความคิดเห็นจากเพจอาเซียนฟุตบอลที่มีแฟนๆติดตามมากกว่า ห้าแสน คนกันคอมเมนต์ที่หนึ่งสุดท้ายทีมชาติไทยก็ส่งผู้เล่นชุด บี มาแข่งรายการนี้จริงๆคอมเมนต์ที่สองไม่มีทั้งธีรศิลป์ธีราทรและชนาธิปพวกเขาไปไหนทำไมไม่ติดทีมชุดนี้คอมเมนต์ที่สามยังไงทีมชาติไทยก็เป็นทีมที่มองข้ามไม่ได้พวกเขาแข็งแกร่งแม้จะไม่มีธีราทรและชนาธิปก็ตามคอมเมนต์ที่สี่นี่คือทีมชุดใหญ่ของไทยในตอนนี้มีสุภโชคสุพนัทเอกนิตและอีกหกผู้เล่นลูกครึ่งคอมเมนต์ที่ห้าด้วยตัวผู้เล่นแบบนี้ฉันยังเชื่อว่าทีมไทยจะทำได้ดีที่สุดคือการคว้าอันดับสามของอาเซียนเท่านั้นคอมเมนต์ที่หกดูเหมือนพวกเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับแชมป์รายการนี้เท่าไหร่คอมเมนต์ที่เจ็ดแม้พวกเขาจะส่งผู้เล่นชุดนี้มาแข่งแต่เชื่อซิพวกเขาจะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศไปพบกับเวียดนามอีกครั้งคอมเมนต์ที่แปดดูเหมือนหลายชาติจะไม่ให้ความสำคัญกับรายการนี้ทั้งที่มันคือฟุตบอลถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนคอมเมนต์ที่เก้าแม้ทัวร์นาเมนต์นี้จะได้รับการรับรองจากฟีฟ่าให้เป็น เอ แมตช์แต่หลายทีมกลับส่งผู้เล่นชุด บี ลงแข่งขันคอมเมนต์ที่สิบนี่คือทีมชาติไทยชุด บี ใช่ไหมแล้วชุด เอ ของพวกเขาไปไหนกันหมดคอมเมนต์ที่สิบเอ็ดดูเหมือนว่าทีมชาติไทยกำลังมีแผนการที่จะสร้างทีมใหม่พวกเขาพยายามผลักดันนักเตะรุ่นใหม่มากขึ้นในระยะหลังคอมเมนต์ที่สิบสองทีมชาติไทยไม่มีทางถึงแชมป์แน่นอนด้วยผู้เล่นหน้าใหม่แบบนี้คอมเมนต์ที่สิบสามเห็นรายชื่อผู้เล่นของทีมไทยทำให้เกิดคำถามว่าบรรดานักเตะตัวหลักเก่าๆหายไปไหนกันหมดพวกเขาเลิกเล่นทีมชาติกันหมดแล้วหรือคอมเมนต์ที่สิบสี่ดูเหมือนมันจะเป็นข้ออ้างหากทีมไม่ประสบความสำเร็จพวกเขาสามารถพูดได้ว่าส่งผู้เล่นชุด บี มาแข่งคอมเมนต์ที่สิบห้าทีมชาติไทยหันมาใช้ตัวผู้เล่นต่างชาติมากขึ้นพวกเขาพยายามแสวงหาผู้เล่นเหล่านั้นเพื่อมาติดทีมคอมเมนต์ที่สิบหกมันเป็นเรื่องแย่ที่หลายสโมสรเลือกที่จะไม่ปล่อยตัวผู้เล่นให้กับทีมชาติและหนึ่งในเรื่องที่ส่งผลถึงทีมเราก็คือฟิลิปปินส์ไม่มีนีลาเอเทริตผู้รักษาประตูมือหนึ่งคอมเมนต์ที่สิบเจ็ดผู้เล่นอย่างธีรศิลป์ธีราทรบดินทร์และชนาธิปตัดสินใจอำลาทีมชาติแล้วเหรอคอมเมนต์ที่สิบแปดทีมไทยชุดนี้เน้นไปที่นักเตะลูกครึ่งต่างชาติมากถึงหกรายมันบ่งบอกว่าพวกเขากำลังจะสร้างทีมใหม่โดยใช้รายการนี้คอมเมนต์ที่สิบเก้าไม่ว่าพวกเขาจะส่งทีมชุดไหนมาแข่งแต่ทีมไทยยังคงแข็งแกร่งเสมอพวกเขาเล่นด้วยความสามัคคีและเคารพคู่แข่งเสมอ